เป็นคนเฒ่าเฒ่าออกจะเหงาเหงา บ่มีผู้ใดมาเอาใส่ใจ
เศร้าแท้น้อ
มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
เพี้ยนพร้อม
เอา I can see you ไว้เด้
เอาแนวเราถนัดซะ
<laughs> เอาสวัสดีครับผมสวัสดีอยังเป็นทางการทุกท่านนะครับอ่าตามที่คลิปที่แล้วเนาะที่ผมบอกไว้เรื่องของตู้โหลดนะครับหมู่บ้านฟ้าวเว้าเพราะว่าฝนตกนะครับก็เลยเว้าแบบฟ้าวๆเนาะอาจจะเข้าใจกันผิดเดี๋ยววันนี้ขออยากขยายความแหน่จักหน่อยนะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วว่าตู้โหลดเมนระบบไฟนะครับเป็นอุปกรณ์สำคัญในระบบเสียงเพราะว่าเครื่องใส่งานอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในระบบเสียงนี่เนาะต้องใส่กระแสไฟฟ้านะครับถึงจะเปิดติดอ่ามันเป็นมองง่ายว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการทำงานของอุปกรณ์เครื่องเสียงนั่นเองนะครับ การออกแบบ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าต้องเหมาะสมนะครับกับการใช้งานและก็ต้องทนทานแข็งแรงนะครับอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งสำคัญเลยคือต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนำนะครับอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับตู้โหลด ระบบไฟของสองซาวก็จะมีอยู่หนึ่งตู้ใหญ่นะครับแล้วก็หนึ่งตู้น้อยนะครับตัวนี้ก็ถ้าเราหมายถึงว่าใส่อุปกรณ์ทุกอย่างที่เรามีในระบบนะครับทุกชิ้นเลยก็จะใส่ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าไประบบเล็กๆ system เล็กๆก็จะใส่ตัวน้อยมานะครับ ซึ่งการออกแบบทั้งสองตัวเนี่ยนะครับก็ ให้เหมาะสม กับการใช้งานของเราเองและก็มีประสิทธิภาพ บ่เกิดปัญหาในการใช้งานขณะใช้งานให้มันเกิดความเสียหายขยายวงกว้างและก็สิ่งสำคัญคือการออกแบบทุกอย่างเนี่ยคือเป็นไปตามมาตรฐานนะครับของระบบไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนใช้งานและก็ผู้ที่อยู่นำนั่นแหละของทีมงานนะครับหรือผู้ที่ได้ใกล้ชิดกับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ที่นี่ มาถึงตู้โหลดบ้าน อ่า สิว่าเอ้ยใส่ได้เครื่องเสียงเหมือนบ่นะครับเอาไปประยุกต์ใช้อย่างอย่างอื่นได้บ่จริงๆอย่างที่บอกไว้คลิปที่แล้วนะครับว่าบ้านสมัยใหม่หรือว่าตอนเนี้ยนะครับมาตรฐานระบบไฟฟ้าของบ้านเนี่ยเพิ่นก็จะบังคับให้มีตู้เมนคือกัน นะครับเป็น main circuit แล้วก็จะมีลูก circuit หน่อยๆนะครับเพื่อที่จะควบคุม ส่วนต่างๆของบ้านเนาะแต่กี้นี่เพิ่นสิใส่เขาเอิ้นว่า สะพานไฟหรือคัทเอาท์นี่แหละแล้วก็มี safety cut เนาะ พัฒนามานะครับเป็น auto breaker นะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ใหญ่ตอนนี้เป็นตู้โหลดเหมือนกัน เดี๋ยวสิเอาตัวอย่างของลูก circuit มาให้เบิ่งนี่ฮะเดี๋ยวเบิ่งตู้ตู้นี้ไปก่อน นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของลูก circuit ที่ที่ใส่น้ำตู้โหลดเมนไฟในบ้านนะครับก็จะมีสองแบบแบบขันหัวขันท้ายนี่คือหมายว่าเอาสายเข่าหัวเข่าท้ายนะครับแล้วก็จะแบบขีบหรือแบบหนีบนี่แหละตัวนี้ก็มันก็จะไปใส่หล่องกรึบประมาณนี้นะครับก็กล่าวโดยรวมสรุปแล้วนะครับก็คือตู้โหลดเมนไฟเป็นอุปกรณ์สำคัญเป็นหัวใจของระบบเสียงนะครับและก็ระบบอื่นๆที่ใส่กระแสไฟนะครับการออกแบบต้องให้เหมาะสมให้มีประสิทธิภาพและก็มีความปลอดภัยสามสิ่งนี้นะครับสำหรับตู้โหลดเมนระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับฝากเอาไว้นะครับท่านใดจะเฮ็ดจะซื้อจะหากะอย่าลืมสามตัวอย่างสามเงื่อนไขที่เว้ากันไว้นะครับอ้าวคลิปนี้ลาไปก่อนครับแดดแห้งมื้อวานฝนตกแห้งนะครับฝากติดตามสองซาวน้ำแม่ด้วยครับสวัสดีครับ